สวัสดีค่ะ ก้อยอังคณาหิรัญพฤกษ์นะคะ วันนี้เราอยู่กับกิจกรรม SAT Virtual Jump Rope Challenge Season สอง ค่ะ และสำหรับเทปแรกในวันนี้นะคะ ก้อยจะมาพูดถึงประโยชน์ดีๆของการกระโดดเชือกให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ กระโดดเชือกนั้นทำให้หัวใจและหลอดเลือดมีความแข็งแรงค่ะทำให้อวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ มีการทำงานผสมผสานกันได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้ร่างกายของเรามีความกระฉับกระเฉงนะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับร่างกายของเราด้วยค่ะ และสำหรับเด็กๆนะคะ ที่ต้องการจะมีส่วนสูงเพิ่มมากขึ้น ขอบอกเลยค่ะว่าการกระโดดเชือกนั้นตอบโจทย์ค่ะ เพราะการกระโดดเชือกจะทำให้มีความยืดหยุ่นของมวลไขข้อเพิ่มมากขึ้น และยังทำให้มวลกระดูกร่างกายของเรามีความแข็งแรงค่ะ เพราะฉะนั้นโดดเชือกสูงแน่นอนค่ะ และสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่ต้องการมีหุ่นที่ slender นะคะ การกระโดดเชือกก็ตอบโจทย์เช่นกันค่ะ เพราะการกระโดดเชือกนั้นจะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้กับร่างกายของเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ฟังประโยชน์ของการกระโดดเชือกกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ต้องเริ่มมองหาเชือกกันแล้วใช่ไหมคะ เชือกหลักๆนะคะ ในประเทศไทยของเราก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือเชือกลูกปัด ประเภทที่สองก็คือเชือก พี วี ซี ซึ่งเชือกทั้งสองประเภทนี้นะคะ จะมีน้ำหนักเบานะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่ค่ะ ประเภทที่สามนั้นนะคะ คือเชือกสลิง เชือกสลิงนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำความเร็วนะคะ แล้วก็ต้องมีความเชี่ยวชาญมาแล้วในระดับหนึ่งค่ะ และสุดท้ายคือเชือกนักมวย เชือกประเภทนี้นะคะจะค่อนข้างหนัก ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการออกกำลังกายแล้วก็ลดน้ำหนักเผาผลาญไขมันค่ะ และสุดท้ายนะคะ เมื่อเลือกประเภทของเชือกที่เราต้องการได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาวัดความยาวของเชือกที่เหมาะสมกับตัวเรากันค่ะ วิธีการวัดความยาวนะคะ คือการเหยียบที่จุดกึ่งกลางของเชือกนะคะ และดึงเชือกขึ้นมาให้ตึง สำหรับมือใหม่นะคะ ขอแนะนำความยาวของเชือกที่ไม่รวมด้ามนะคะ ให้อยู่ที่ระดับลิ้นปี่หรือว่าระดับหน้าอกของเรานะคะ แต่ของก้อยเนี่ยก็เริ่มกระโดดมาแล้ว เริ่มมีความเชี่ยวชาญแล้ว เชือกของก้อยก็จะสั้นลงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไปหาเชือกแล้วมากระโดดเชือกกันนะคะ กับกิจกรรม SAT Virtual Jump Rope Challenge Season สอง ค่ะ ขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย